ฟ้า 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 เอา คือบ่ปาก
แม่นหยังเอื้อย
คือว่าจังซี่ ให้เอื้อยนอนนำจักคืนแหน่
อ้าว เจ้าสิมานอนนำข่อยติเอื้อย เออ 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 หม่องนี้มันเต็มแล้ว ข่อยมีหม่องอื่นให้เจ้านอนอยู่ มาเด้อ ตามข่อยมาเอื้อย มา ตามมา
เด้อ ป๊าด สู คือมีม่านหลุยม่านหยังแท้ ไสล่ะหม่องเอื้อยนอนบัดนี้
กะข้างในแหละเนาะเอื้อย ห้องดาราเนาะ จะให้นอนซุ่มสี่ซุ่มห้าได้จังใด
บ่
เออ
เออ ปะปะ ไสล่ะ
เอาเอื้อย ข่อยสิเปิดห้องให้
โอ้ย สูคือพิเศษแท้ มีฮอดผ้าม่านก่อน
ค่ะ พิเศษ เอาเจ้าเบิ่ง
ฮะ อ้าว บักฟ้า
ฮะ
ห้องนอนจังใดมันห้องน้ำตัวนี้
มันเบิดละเอื้อย มันเหลือส่ำนี่ล่ะ ให้เจ้านอนน่ะน่ะ
เฮ็ดจังใดยามนอนกูสิบ่เหม็นขี้เบิดคืนติ
เอา เจ้าก็อุดดังไว้ตั๊วเนาะ คันย้านเหม็นเนาะ มันสมแล้วล่ะก็ดาราใหญ่น่ะ
กูสินอนจังใดบาดนี้สู กูสิบ่ได้ย้ายหัวส้วมติ จังสิได้ปูบ่อนนอนน่ะ โอ้ โอ้ บ่ได้นอนดอก กูไปนอนวัดดอก